สวัสดีครับ วันนี้พบกับ JET รีวิว วันนี้ผมจะมารีวิวของโกบัสเตอร์ งั้นเราก็มารู้จักตัวนี้กันเลยนะครับ อันนี้ก็ชื่อ ชิตะนิด ชื่อแปลกๆ งั้นเราก็ จะมารีวิวกันเลยนะครับ แต่อันนี้ผมจะ มารีวิวเป็นตัวเสือนะครับชีต้า01อันนี้ ใส่ไว้ตรงนี้นะครับ ครับก็จะได้อย่างนี้ และนี่ก็คือขา อันนี้คือขามันนะครับ แล้วก็จะแยก ก็จะได้เป็นเสือแล้วครับ ตรงหาง ก็จะเป็นอย่างนี้ ชีต้า01ครับ กดไลค์กันด้วยนะครับ อย่าลืม ครับ ชมคลิปต่อไปได้เลยนะครับ